รู้ไหมครับว่าเรื่องราวที่น่าทึ่งที่สุดบางเรื่องเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือนะครับ แต่อยู่ใต้เท้าของเรานี่เอง วันนี้เราจะมาลองไขความลับที่ซ่อนอยู่ในผืนดินและก้อนหินกันครับ เอ้า เริ่มกันที่คำถามชวนคิดกันก่อนเลย ถ้าเราลองขุดดินลึกลงไป สักประมาณ สามสิบ เมตร คิดว่าจะเจออะไรกันบ้างครับ คำตอบก็คือ สุสานของจักรพรรดิฮั่นหวนตี้ครับ ที่มีอายุกว่า สองพันสองร้อย ปี เพิ่งจะมีการยืนยันการค้นพบไปที่นครซีอานประเทศจีนนี่เอง ซึ่งสุสานนี้เนี่ยอยู่ลึกลงไปใต้ดินถึง สามสิบ เมตรเลยทีเดียวโห การค้นพบนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆ ที่บอกเราว่า ใต้พื้นดินที่เราเหยียบกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ มันเต็มไปด้วยเรื่องราวและความลับอีกเยอะแยะเลยครับ ที่รอให้เราไปค้นพบ ทีนี้ลองจินตนาการตามกันเล่นๆนะครับว่า ถ้าดินและหินทุกก้อนมันเกิดพูดขึ้นมาได้ เรื่องที่มันจะเล่าให้เราฟังเนี่ย โอ้โห คงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์แน่ๆ แต่มันคือประวัติศาสตร์ของโลกทั้งใบเลยล่ะครับ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของหิน กระบวนการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างเปลือกโลกของเราขึ้นมานั่นเอง หัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า วัฏจักรของหินครับ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นกระบวนการที่หินชนิดต่างๆเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลง หลอมละลาย แล้วก็ก่อตัวขึ้นมาใหม่ วนเวียนเป็นลูปไปแบบนี้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย เราพอจะสรุปภาพรวมของวัฏจักรนี้ได้ง่ายๆ เป็น หก สเต็ปนะครับ ก็คือ เริ่มจากแมกมาร้อนๆ ใต้โลกเนี่ย พอเย็นตัวลงปุ๊บ ก็กลายเป็นหิน จากนั้นหินที่อยู่บนพื้นผิวโลกก็จะค่อยๆ ผุพัง กลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย หรือที่เรียกว่าตะกอน ตะกอนพวกนี้ก็จะถูกพัดพาไปทับถมกันจนแน่น และสุดท้ายพอโดนความร้อนกับแรงดันมหาศาลจากใต้โลกเข้าไปอีก หินพวกนั้นก็จะแปลสภาพกลายเป็นหินชนิดใหม่ แล้วก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ จากกระบวนการที่มันวนไปวนมาไม่สิ้นสุดนี่แหละครับทำให้เราได้ผลลัพธ์หลักๆ ออกมาเป็นหิน สาม ประเภท ที่เหมือนกับเป็นตัวละครเอกในการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่นี้เลย มาดูกันที่ประเภทแรกเลย หินอัคนี หรือที่เราอาจจะเรียกว่าหินแห่งไฟครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันเกิดจากการเย็นตัวลงของหินหนืดร้อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแมกมาใต้โลก หรือลาวาที่ไหลออกมาจากภูเขาไฟก็ตาม ตัวอย่างที่เห็นกันบ่อยๆเลยก็คือ หินแกรนิตที่เขาเอาไว้ทำท็อปเคาน์เตอร์ครัวสวยๆ หรือหินบะซอลต์สีเข้มๆนั่นแหละครับ ต่อมาคือหินตะกอนครับ อันนี้เกิดจากการที่พวกเศษหิน ดิน หรือแม้กระทั่งซากพืชซากสัตว์ ถูกลมพัด ถูกน้ำพาไปกองรวมๆกัน แล้วก็ถูกบีบอัดทับถมกันเป็นชั้นๆ เป็นเวลาหลายล้านปีเลยนะ หินชนิดนี้เนี่ย เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ของโลกเลยครับ เพราะเป็นที่ที่เรามักจะเจอฟอสซิลอยู่บ่อยๆ ตัวอย่างที่คุ้นๆกันก็คือ หินทรายแล้วก็หินปูน และสุดท้ายครับ หินแปร ชื่อมันก็บอกตรงตัวเลยนะ ว่ามันคือหินที่แปรสภาพมา ไม่ว่าจะเป็นหินอัคนีหรือหินตะกอนพอโดนแรงกดดันและความร้อนสูงมากๆจากใต้เปลือกโลกเข้าไป โครงสร้างมันก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ กลายเป็นหินชนิดใหม่ขึ้นมา อย่างเช่นหินอ่อนสวยๆที่เราเห็นกัน ก็เกิดจากการแปรสภาพของหินปูนนั่นเอง เห็นไหมครับว่า เรื่องราวทางธรณีวิทยา ที่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวมากๆ จริงๆ แล้วมันใกล้ตัว แล้วก็เกี่ยวข้องกับโลกรอบๆ ตัวเรามากกว่าที่เราคิดซะอีก วัฏจักรของหินที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่แผนภาพนิ่ง ๆ ในตำราเรียนนะครับ แต่มันคือพลังมหาศาลที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย เป็นกระบวนการที่สร้างทั้งภูเขา สร้างพื้นดิน แล้วก็คอยปั้นแต่งโลกที่เราอาศัยอยู่ใบนี้อยู่ทุกวินาที แล้วถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจ อยากจะรู้เรื่องหินให้ลึกกว่านี้อีก ลองเข้าไปดูแหล่งข้อมูลดีๆ จากสสวท ได้เลยนะครับ มีทั้ง e-poster ที่สรุปมาแบบเข้าใจง่ายมากๆ แล้วก็โปรเจกต์ สิบสี่ ที่มีเนื้อหาแบบจัดเต็มเลย เอาเป็นว่า ครั้งต่อไปที่เราบังเอิญเดินไปเจอหินสักก้อน ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม ลองหยุดมองมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วลองจินตนาการดูสิว่า หินก้อนนั้นเนี่ย มันผ่านการเดินทางอะไรมาบ้าง และมันกำลังจะเล่าเรื่องราวอะไรให้เราฟังอยู่กันแน่